เจริญพรยามเช้าอีกรอบหนึ่งนะ นะมาปฏิบัติ ไปพร้อมๆกัน นะต่างคนต่างก็นั่ง ปฏิบัติ นะจะอยู่ที่ศรัทธาธรรม นะหรือว่าจะปฏิบัติอยู่ที่บ้าน นะหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะจิตของเรา สามารถ แบ่งปัน นะ พลังงานบางอย่าง ในเวลาเราปฏิบัติไปพร้อมๆกัน นะส่วนหนึ่งของจิต ของพวกเรา นะก็รับรู้ว่า นะมี คนอื่นๆนะกำลังนั่งปฏิบัติ จะอยู่กับเราตรงนี้ หรือจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะจิตของพวกเรา ต่างก็ มีความตั้งใจคล้ายๆกัน นะมีพลังงาน ชนิดเดียวกัน นะกฎของธรรมชาตินะก็ มีอยู่เหมือนกันว่า นะพลังงาน ที่เป็นแบบเดียวกัน นะก็จะดึงดูดเข้าหากัน นะก็คงไม่มีอะไรบังเอิญนะที่เราได้มาปฏิบัติร่วมกันนะจะอยู่ที่นี่ หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม นะขอให้เรามีความตั้งใจที่เป็นกุศล นะที่เป็นพลังงานฝ่ายบวก นะพลังงานดีๆทั้งหลายที่เรา ค่อยๆสะสมให้เกิดขึ้นมาในจิตใจของเรา นะมันก็จะ ผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติฝ่ายกุศลทั้งหลาย นะมันก็จะดึงดูด พลังงานดีๆทั้งหลายเข้ามาในชีวิต นะดึงดูดคน ที่มีพลังงานแบบเดียวกัน นะที่มีพลังงานบวกเหมือนกัน และ ในทางตรงกันข้าม นะมันก็จะ ผลักดัน พลังงานลบๆทั้งหลายออกไป นะไม่ว่า จะเป็นพลังงานลบ จากสิ่งแวดล้อม จากบุคคล จาก อะไรก็ตามที่มีพลังงานลบทั้งหลาย นะก็จะถูกพลังงานบวก พลังงานสะอาด พลังงานแห่งจิตที่เป็นกุศลของพวกเรา นะผลักให้ออกไปจากชีวิต นะ ถ้าเรายังคงรักษาจิตรักษาใจ นะให้มีพลังงานบวกอยู่เสมอ นะให้มีความรู้สึกดีๆอยู่ในใจ มีความเมตตา มีความ ตั้งใจที่เป็นกุศลทั้งหลาย นะคอยระวังรักษาใจ ให้คิดบวก มอง ตามความเป็นจริงนั่นแหละนะไม่ใช่มอง แบบ ปรุงแต่งให้เป็นบวกทั้งๆที่มันเป็นลบ นะแต่เราจะพยายามมองหาสิ่งที่เป็นบวกที่เป็นของจริง นะคิดบวกนะทุกอย่างก็มีสองด้านนะเหรียญก็มีทั้ง หัวและก้อย นะ มันก็จะมีสองด้านอยู่เสมอ นะไม่ว่า อะไรก็ตาม บุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง นะก็จะมีทั้งคน ที่ ดีมากดีน้อย นะ แต่ทุกคนก็ล้วนแต่มีส่วนดีด้วยกันทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะ มีการเกี่ยวข้องกับใครก็ตาม ให้เราพยายามมองหาสิ่งดีๆในตัวของคนนั้นๆนะสิ่งที่ไม่ดี ก็มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปใส่ใจ นะเรา ในเมื่อมาเกี่ยวข้องกันแล้ว นะเราก็ เลือก เกี่ยวข้องกันเฉพาะส่วนที่ดี นะส่วนที่ สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ นะ มันจะมีประโยชน์กับจิตใจของตัวเราเอง นะ จิตของเราจะยังคงรักษาความผ่องใส ความเมตตาแบบไม่มีประมาณ นะไม่มีการ จำกัด นะมีแต่ความรู้สึกดีออกไปจากใจ นะไม่มีพลังงานลบใดๆที่จะมาทำให้เราต้องขุ่นข้องหมองมัว นะถ้าทำอย่างนั้นได้ นะจิตของเราจะผ่องใสอยู่ตลอดทั้งวันได้ นะเบิกบานใจ นะมีความสุข และจิตที่มีความสุขนี่แหละ นะมันจะ เข้าสู่ความสงบได้ง่าย นะครูบาอาจารย์ท่านว่า นะความสุขนี่แหละเป็นเหตุใกล้ของสมาธิ นะคนที่จะทำสมาธิได้ นะง่ายเนี่ย นะก็มักจะเป็นคนที่มีความสุขนะมีความ สบายสบาย ไม่ ไม่มีพลังงานลบอยู่ในใจ ไม่มีเรื่องรบกวนให้ต้อง ไปทุกข์เดือดร้อนนะ หรือมีก็ปล่อยวางได้ นะไม่เก็บมาเป็นเครื่องรบกวนจิตใจ นะเข้าใจว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้น นะธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต นะที่ต้องต้องมีทั้ง สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะสลับกันไปสลับกันมา หน้าที่ของเราก็แค่ นะสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ รู้ทันว่า นะสิ่งดีๆเหล่านี้ มันก็เป็นของชั่วคราว นะไม่ไป หลง มัวเมาละเลงกับมัน เสพเสวยความสุขสิ่งดีๆที่มีได้ นะแต่ไม่ มัวเมาไม่ลุ่มหลง นะไม่ไป จมอยู่กับอารมณ์ความสุขจนขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาดความระมัดระวัง และมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ เข้าใจอีกเหมือนกันว่า มันก็เป็นธรรมดานะจะให้ดีตลอดไปไม่ได้หรอก นะทุกคนก็มีทั้งดีและไม่ดีนะมีสิ่งที่ ต้องเจอที่เป็นวิบากกรรมบ้างนะมากน้อยแตกต่างกันไป ก็ เข้าใจว่ามันก็เป็นอย่างนั้น และ อดทนนะอดทนอยู่กับมันไป นะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งดีและไม่ดี มันก็มีวาระเวลาของมันนะ สิ่งดีดีทั้งหลาย ในที่สุดเดี๋ยวมันก็ต้องหมดไป สิ่งไม่ดีทั้งหลาย เช่นกันนะหมดวาระหมดเวลาเดี๋ยวมันก็จะ คลี่คลายหายไป นะถ้าไม่หายไป แบบทันทีทันใดก็ ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง นะแต่มันจะไม่ได้ว่าจะไม่ดีไปตลอดชีวิตนะมันเป็นไปไม่ได้ นะคนเรามันต้องมีทั้งสองอย่างนะ ก็ต้องอดทนนะผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปให้ได้ด้วยความเข้าใจแบบนี้นะแล้วก็ ดูมันเป็นเครื่องมือนะใช้มันเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตใจของตัวเอง นะสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่เป็นอุปสรรค นะที่เรานึกว่าเป็นความทุกข์นี่แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านบอกว่าเป็นธรรมะ นะเป็นธรรมะที่ดีมากนะเป็นอริยสัจธรรม เป็นธรรมะ ที่จะทำให้ เป็นพระอริยบุคคล นะใครก็ตามที่ต้องการปฏิบัตินะเพื่อ พ้นจากความทุกข์ นะเพื่อที่จะ ก้าวออกไปจากระบบของการเวียนว่ายตายเกิด นะจะต้องผ่านด่านนี้นะ จะต้องผ่านความทุกข์ นะไม่มีทางนะที่ใครที่จะพ้นทุกข์โดยไม่เจอความทุกข์ นะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าผ่านความทุกข์ได้ด้วยความเข้าใจนะเผชิญหน้ากับความทุกข์ แล้วเข้าใจกฎของความทุกข์นะว่าความทุกข์มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ฝึกใจอยู่กับความทุกข์ให้ได้ ยอมรับมันให้ได้ ใครยอมรับได้มาก ก็ มีความ เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะมันจะมีความ ปล่อยวางความทุกข์ได้นะ ความทุกข์อาจจะยังมีอยู่ นะแต่จิตนั้น เข้าใจ นะแล้วก็ มี ความ นะ วางเฉยต่อความทุกข์ได้นะ มันอาจจะไม่ใช่มีความสุขอะไรมาก เหมือนมันไม่เหมือนกับการเสพความสุขก็จริง แต่สามารถอยู่กับความทุกข์ได้นะ เพราะว่าความทุกข์ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ นะ ถ้าอยู่กับมันด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา มีสติจริงๆเนี่ย นะ จะรู้ว่าความทุกข์นั้น นะ มันก็ไม่ได้จะมีอยู่ตลอดเวลา นะ มันก็มีความทุกข์ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็หมดวาระดับสลายไป นะ เกิดใหม่ก็เหมือนกันนะ เกิดขึ้นมาอีก ตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไป นะ ใครอยู่กับความทุกข์ได้ด้วยความเข้าใจแบบนี้เนี่ย นะ จะได้ปัญญา นะ ได้ปัญญาความเข้าใจในระดับลึกของจิตเลย นะ จิตใต้สำนึก มันยอมรับกฎธรรมชาติข้อนี้ นะ ยอมรับแล้วมันจะวาง นะ มันจะวาง ความยึดมั่นถือมั่นหลายๆอย่างลงไป นะ มันจะมองโลกเปลี่ยนไป นะ มันจะมีมุมมองต่อชีวิตที่เปลี่ยนไป นะ ยิ่งเจอทุกข์มากๆเนี่ยนะ ยิ่ง ถ้าคนปฏิบัตินะ จะเป็นของดี นะ ใช้ความทุกข์เป็นบันไดก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ นะ เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติกันนะ นั่งสบายๆ หายใจตามธรรมชาติไป นั่งดู ธรรมะที่กำลังเกิดขึ้น นะ จะสุขหรือทุกข์ เดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป นะ รักษาความนิ่งเฉยต่อทุกความรู้สึกเอาไว้ นะ ปฏิบัติกันต่อมา